สวัสดีครับวันนี้ครับครอบครัว wangkham family ของเรานะครับ เรามาทานพิซซ่ากันนะครับ ที่โรบินสันนะครับ พอดีวันพ่อนะครับ เนื่องในวันพ่อนะครับ ก็เลย
ไปเที่ยวก่อน
พาลูกมาเลี้ยงนะครับ วันนี้จะมาทานพิซซ่า ลูกบอกอยากทานพิซซ่านะ เลยสั่งพิซซ่าไปนะครับ
เล่นแบบ
ลองดูนะครับพิซซ่าก็เคยทานมา 2-3 เที่ยวนะครับ น่าจะน่าทานทีเดียว
เนี่ยแม่จะเอาชุดนี้
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
อันนี้คืออะไร กุ้งนี่เหรอ
เอานี่ชอบกิน
อันนี้ชุดหนึ่งค่ะ
อะไร อะไรพิซซ่า
ครับตอนนี้กำลังเลือกเมนูกันนะครับ เด็กๆไปเอาตัวไหนลูก
หนู ไปเลือกตรงนี้ได้เลยโอ้ยไม่
ตรงไหนโอ้โหเลือกตัวนี้เหรอ
เอาหน้าซีฟู้ด
อันนี้ต้มยำนะ
เอา อันนี้พ่ออันนี้ เนี่ยอันนี้ซีฟู้ดไหน
อันนี้
399 บาท
เดี๋ยวลูกน่ากินปะ
ค็อกเทลกุ้งนะคะหนานุ่มนะคะ ไซส์กลางใช่ไหมคะ
และเอานี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้เนี่ยอันนี้
ไม่เอาลูกเดี๋ยวไม่หมด
นี่
ได้แล้วได้แล้ว
โอเค
ไหนลูกเอามาให้พ่อดูดิ
แม่ทำไมมันเหมือนกันทุกอย่างเลยอะ
พี่กำลังบันทึกให้อยู่
แล้วก็กุ้งหนึ่งที่นะ
ค่ะ เซตนี้ใช่ไหมคะ
แล้วถ้าเป็นเซตนี้ค็อกเทลกุ้งจะเพิ่มเงิน100 บาทค่ะ
เป็น500กว่า
ใช่ค่ะ544 บาท
เอาชุดนี้ละค่ะ
ค่ะจะเปลี่ยนเป็นหน้าค็อกเทลกุ้งใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ที่เป็นกุ้งมีน้ำจิ้มเลยนะ
นี่ครับบรรยากาศในร้านนะครับ
ใช่แล้วเป็นไก่บาร์บีคิวหรือไก่เกาหลี
ดูโอเคมากเลยสะอาดสะอาดนะ
เอาไก่
บาร์บีคิวเผ็ด
ร้านพิซซ่านะครับพิซซ่า
เอา
เกาหลีก็ได้ค่ะไก่เกาหลีนะคะ
แบบนี้เอาแบบนี้สิ
สปาเกตตี้รับเป็นขี้เมาไส้กรอก spicy ไส้กรอกหรือว่าเห็ดเป็นครีมซอสค่ะ
เอาขี้เมา
พี่เมา
ขี้เมาไส้กรอกนะคะ
ขี้เมาพวกเราก็เมาดิ
ไม่
<laughs> คนละเมาลูกคนละเมา
เครื่องดื่มลูกค้ารับไหมคะ
เอาเป็น
เอาน้ำเปล่า
เอาเป๊ปซี่มาเลือกเป็นเป๊ปซี่
เป๊ปซี่สองแก้ว
ค่ะเป๊ปซี่สองแก้วนะคะเป็น refill หรือเป็นแก้วธรรมดาค่ะ
เป็น refill ก็ได้
อ่ะ
refill แก้วละ49 บาทนะคะสองแก้วนะคะ
ค่ะเอา ค่ะ
ค่ะขออนุญาตเก็บเมนูค่ะพิซซ่ารอประมาณ 15-20 นาทีนะคะ
เดี๋ยวรอได้
ครับบรรยากาศภายในร้านนะครับ ดูโออาโอถาโอโถงเลย โออาโอโถงน่าทานสัตว์
หมดแล้ว
สวยครับสไตล์อิตาลีฮะพิซซ่า พาลูกมาทานครับ
เอาเลย
ครับร้านด้านนอกก็หลายร้านนะครับขายสเวนเซ่นนะครับ
จะเป็นเสื้อเคยกินแล้ว
เหรอไปกินไหม
แต่พ่อไม่ได้ถ่าย
แล้วลูก ช่วงนี้เราก็เครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงต่างๆของพิซซ่านะครับ
เสร็จยัง
นะฮะ มีเครื่องเทศมีพริกผงนะครับ ใส่ให้หอมๆอันนี้เป็นอะไรบ้างนะครับ เป็นพริกผงเป็นเครื่องเทศเหมือนกัน
อันหนึ่งอย่าอัน
มาแล้วครับ เครื่องดื่มเราสั่งน้ำเปล่าแล้วก็เป๊ปซี่ไปนะครับ แบบ refill นะครับ เติมได้นะครับ เนี่ยเด็กๆชอบกินเป๊ปซี่ส่วนพ่อแม่ก็กินน้ำเปล่านะครับ เพราะอ้วนมากแล้วนะครับ ต้องทานน้ำเปล่าแล้ว นะครับ มาแล้วครับ ชุดจานแล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือในการทานนะครับ มีมีดแล้วก็ส้อมนะครับ สวยมากนะครับ ของเขา พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วพร้อมทานแล้วครับอุปกรณ์รอแล้วนะครับเหลือพิซซ่าสุกแค่นั้นแหละนะครับ ครับภายในร้านนะครับตกแต่งได้สวยงามมากนะครับมีภาพวาดภาพอะไรสวยนะครับ
ไม่เห็นนะเตยตั้งแต่แรกเลยอ่ะ
มาแล้วครับ เมนูแรกครับขี้เมาไส้กรอกนะครับ เป็นไงครับ
อืม
น้องพึ่งบอกว่ากินแล้วจะเมาไหมแม่ เป็นไงเมาไหมเมาไหม
เมาแล้วเมาแล้วพี่
เป็นไงขี้เมาไส้กรอก
เหมือนผัดกะเพราเลย
มันผัดกะเพรามันก็ผัดกะเพราขี้เมาแล้วผัดขี้เมาแล้ว ขี้เมาไส้กรอกอันนี้ ซิกอันนั้นเนี่ย
สปาเกตตี้
chicken stick นะครับ มาสองเมนูละน้องพริกกินเลย chicken stick
พี่ทำดีๆลูก เอานี่นี่แม่เอาให้
ขี้เมาไส้กรอกมาแล้วผัดขี้เมา
หนูก็ม้วนม้วนแบบแม่นี่อันนี้เก็บไว้ก่อน
อาหารอิตาลีครับแม่ลองชิมดิ เป็นไงเผ็ดเผ็ดเหมือนกับผัดกะเพราใช่ไหม
เดี๋ยวเราก็เดินไปเล่นกับ
พอดีอร่อย
เพื่อนนะเตยเอามา
ฝีมือเขาดีอยู่แล้ว
เธอครับนี่เธอ
น้องพึกกิน chicken stick
วางก่อนกิน
นี่ครับหน้าตาของผัดขี้เมานะครับ
หนูไม่ได้สั่งนะ
ไม่มันอยู่ในชุดนี้เลยลูก
ขี้เมานะครับขี้เมาไส้กรอก
จิ้ม
ผัดขี้เมา
เดี๋ยวนะ
ไอ้ก็ดูข่อยก็กิน
ยังไม่พร้อม
ปีกเบา
นะครับ ขี้เมาไส้กรอก
ระวังเมานะ
รสชาติดี มีกะเพราด้วย อร่อยครับ
กินดิ
ทุกคนระวังเมานะใครกิน
อร่อยแบบ ยุโรป
ผัดเอาที่เมาระวังเมาละ
อร่อยไม่เป็นเส้นมักกะโรนีนะ
ใช่
มักกะโรนี
มันน่าเตยกวักเรียกอยู่เมื่อกี้อะ
เออ
มักกะโรนีขี้เมาไส้กรอกหน้ากุ้งค็อกเทลนะครับอร่อยอร่อยที่พวกเราสั่งนะครับเห็นไหมฮะกุ้งเต็มๆเลยฮะ
ใส่กุ้งเต็ม
น่ากินเลยหน้าตาน่าทานเลยเอาคนละชิ้นคนละชิ้น
ทีนี้
แบงค์
กุ้งมา กุ้งไว้นี่
อ้าวของพ่อหลุดหมดแล้ว
อะไรนะฮะ
อันนี้เป็นไก่ซอสเกาหลีครับน่าทานทีเดียวครับ นี่ฮะ
กินกุ้งก่อน
เสียงดังนิดนึงไก่ซอสเกาหลีนะครับไก่ทอดซอสเกาหลีอร่อยนะครับ อร่อยนะดูหน้าตาน่าทานทีเดียวของเด็กๆก็ใส่ซอสมะเขือเทศนะครับ
แม่เอาสับปะรดออก ไม่เอานะ
ไม่เป็นไรให้พ่อก็ได้สับปะรด
เอามะเขือเทศเอามาไม่เอาอ่ะ
โอ้โห
แม่สับปะรดออก
น่าทานทีเดียวนะครับ
หน่อย
อ่ะให้เด็กๆกินโอ้โหเป็นไงบ้าง สับปะรดหนูกินแล้วลูก
หน้าตา กินยังไงอ่ะซอสมะเขือเทศเยอะเกิน
การชอบมะเขือเทศไปเลยอร่อยอยู่แล้ว
ทุกคนซอสมะเขือเทศมันเยอะเกินอ่ะ
<laughs> เป็นไงบ้าง มีกุ้งเลยทานกุ้งให้ดูหน่อย
มะเขือเทศอันนี้ ไม่กิน
ตอนนี้น้องนุ นี่น้องพริกนะครับ
ร้อนขอลอง
มาอีกเมนูหนึ่งแล้วครับเนี่ยน่าทานนะครับ
ว่าเป็นไงบ้าง
เป็นกุ้งซี
มันคืออะไรน่ะ
ลักษณะของซีมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะครับกุ้งย่าง
ร้อนนะ เหมือนอมยิ้ม
เป็นกุ้งย่างนะครับ อ่ะลูกคนละอัน
มันเหมือนอมยิ้มนะพ่อ
เป็นกุ้งเป็นกุ้ง
กุ้งใหญ่ยัง
เป็นกุ้งอบย่างนะ อร่อยน่าดูเลยนะครับ
เมนูครบแล้ว ตัดผิด
มาแล้วครับ แล้วผมมีกุ้งด้วยนะฮะ กุ้งด้วย อร่อยครับอร่อย กินซอสเกลือ
เปรี้ยวอร่อยไหม มา
อร่อยครับอร่อย ครับอร่อย ครับมีเห็ดด้วยนะครับมีมัสลูมด้วยมีเห็ดด้วย
แม่ภาษาอังกฤษว่าไง
นี่ครับ
ไปเลยเหรอ
ไก่ซอสเกาหลีนะครับลองชิมก่อน
ก็
อร่อยหอม
อะไรนะเอ่ย
หอมมากเลยครับไก่ซอสเกาหลีนะหอมนะครับมันจะมีผักเทียมด้วย
ได้อยู่
ครับวันนี้มาเจอน้องที่ทำงานของแฟนพอดีครับเจอเพื่อนพอดีมาทานโดยบังเอิญนะครับเจอกัน
เร็วชวนนะตัวเองทานด้วย
ครับชวนนักเรียนทานหน่อย
เอาไว้แล้วเตย
<laughs> โอเคครับ ถ่ายไปเรื่อยอะไรตอนกินให้มันได้หลายๆ
มาละ
อันนี้กุ้งหมดไปสองไม้แล้วใช่ไหมล่ะ พ่อชอบใช่ไหมแบบนี้
เองเบาๆเบาๆเบาๆ
กดไลค์ให้ไป10นุกเป็นคนกดไลค์คนที่ 10
เฮ้ยทำไมพูดเสียงดังจังเลยเปลี่ยนเลยได้บัดนี้
พ่อหนูเป็นคนกดไลค์คนที่10นะ
เป็นบะอะไรได้บัดนี้ค่ะ
พ่อกดไลค์คนที่9เหรอพ่อ หนูกดไลค์
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ สุดยอดครับอาหารอิตาลีนะครับพิซซ่าอร่อยมากเลย นะครับนานๆกินทีนะครับ เป็นอะไรที่อร่อยหน้ากุ้งค็อกเทลนะครับอร่อยก็แนะนำนะครับ เพื่อนๆทานอาหารอร่อยๆพิซซ่านะครับง่ายๆมีมานานแล้วแหละแต่ไม่เคยได้กินนะนี่อร่อย ถ้าถูกอกถูกใจชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ wangkham family ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับ